ตอนนี้พวกเราในแวดวงพระเครื่องหลายๆท่านเนี่ยมาอยู่ที่วัดพนมรอก
อำเภอท่าตะโกจังหวัด
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ครับ
มา ขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีพระชุดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายเนี่ย
กรุแตกครับ
แตกกรุขึ้นมา
ครับ
เมื่อสักไม่นานที่ผ่านมา
ครับผม
โดยมีท่านเจ้าอาวาสเป็นประธานในเรื่องของการให้ข่าวตอนนี้คือท่านพระครูบดิกากันตพลกันตจารีนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดพนมรอกนะครับเจ้าคณะตำบลพนมเศษนะครับนะฮะก็อันดับแรกเลยผมอยากจะขอเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่า
ครับ
สาเหตุที่เราไปเจอ พระชุดนี้มายังไงครับ
นะเดิมที ทางวัดเราเนี่ย นะจะทำการบูรณะ
ครับ
ในส่วนของพื้นอุโบสถ
ครับ
ซึ่งเดิมเป็นพื้นไม้
ครับ
ครับ
นะซึ่งพื้นไม้เนี่ย มีความชำรุด
ครับ
นะเดิมทีเราก็จะบูรณะในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นแค่จะบูรณะ
ครับ
ซ่อมแซมไม่ได้ว่าบูรณะเปลี่ยนใหม่
ครับ อ๋อฮะ
แต่เผอิญอาตมาได้ไปขอขอไม้
ครับ
นะไม้จากบ้านเก่าเขา
ครับครับ
นะพอดี ขอได้แล้ว
ฮะ
นะเขาก็ตกลงให้
ครับ
แต่พอดีเจ้าภาพไม้เนี่ยเขามีความประสงค์ว่าถ้าเราบูรณะ มันก็คงจะไม่แข็งแรง
อ๋อจะไม่ทนทาน
ไม่
มีเจ้าภาพ
พูดง่ายๆครับ
ทนทาน
อ่าครับมีเจ้าภาพ
ผมครับ
ก็มีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนใหม่ให้จากพื้นไม้เป็นพื้นคอนกรีต
อ่าคอนกรีตเสริมเหล็กทำให้แข็งแรง
อ่าคอนกรีต
หรือว่าหรือว่าหินอ่อน
สมบูรณ์เลยครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อ่าฮะ
หินอ่อนเป็นหินอ่อน
ครับครับครับ
อาตมาก็เลยกลับมาปรึกษา ประชุมปรึกษากับทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
ว่าเราจะเปลี่ยนพื้นไม้จะเป็นพื้นคอนกรีตนะมีความเห็น
ครับผมครับ
หินอ่อน
อย่างไร
ครับครับครับ
นะทางกำนันสราวุธทองถาวรวนก็ประชุมผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ทั้งห้าหมู่
ครับ
นะพร้อมด้วยคณะกรรมการวัด
อ่า
ก็มีมติ นะเป็นเอกฉันท์ว่าเราจะรื้อพื้นออก
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ทางเจ้าภาพเนี่ยเข้ามา
ครับ
ทำพื้นคอนกรีตให้
อ๋อฮะฮะครับ
นะในวันที่ที่สาม
ที่สาม
วันที่สามเราประชุมวันที่หนึ่ง
อ่า เริ่มรื้อครับครับ
แล้วก็วันที่สามก็ดำเนินการ
เริ่มรื้อครับผมครับ
รื้อ ในช่วงเช้าก็บวงสรวง
ครับ
นะบวงสรวงหลวงพ่อเดิมพ่อคล้าย
ครับครับ
นะตามตามตามความเชื่อของเราอยู่แล้วที่เรามีความเคารพศรัทธาก็รื้อ
ครับ ครับ
รื้อก็เสร็จประมาณช่วงช่วงสิบสิบเอ็ดโมงก็ก็สิบเอ็ดโมงก็
สิบเอ็ด
อ่า
เสร็จนะเสร็จแล้วหลังจากนั้น
อ่า
เราก็ได้คุยกันว่าเราจะถม
ครับ
จะถมพื้นเอาทรายมาถมพื้นเพื่อที่จะได้เป็นฐานรองรับพื้นคอนกรีต
ครับ อ่าที่
แต่บังเอิญเราลงพอเรารื้อออกเนี่ยเราเห็นโครงสร้าง อุโบสถนะหลังเดิมที่หลวงพ่อเดิมได้วางรากฐาน
ครับ ที่อยู่ข้างล่างเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยฮะครับผมครับ
อยู่ข้างล่าง ใช่ เป็นเห็นเห็นรากฐานทางกำนันก็เลยปรึกษามาว่าถ้าเราถมเนี่ย มันก็คงจะทำให้ ลบประวัติศาสตร์
อ่า
ของหลวงพ่อเดิม
ครับครับครับ
อ่าก็มีความคิดใหม่ นะที่จะเก็บรักษาไว้เพื่อที่จะทำพิพิธภัณฑ์
อ่าฮะฮะ ครับครับครับอ่า
นะดังนั้นก็เลยให้ทางทางพระเณรแล้วก็ทาง ผู้นำ
ครับ
แล้วก็ญาติโยมที่มาช่วยกันในช่วงเช้านะ
ฮะฮะ
นะไปช่วยกันเก็บกวาด นะเก็บกวาดขยะด้านล่าง นะก็ใช้จอบใช้อะไรขุดบริเวณใต้ฐานพระประธานจะมีขยะเยอะหน่อย
อ่าฮะ
เพราะว่าด้านหลังพระประธานจะมีช่อง
ครับ
ช่องประมาณสัก สามสิบเซนประมาณนี้นะ
สามสิบเซน
อ่าสามสิบเซนนะ
อ่าฮะครับครับครับฮะ
ขยะลงไปเยอะก็เก็บกวาดช่วงนั้นก่อนเพื่อที่จะรวบรวมกองไว้
ครับ ครับ
นะแต่เผอิญคนงานเนี่ย นะใช้ ใช้ใช้ใช้อ่าเขาเรียกอะไรเออติ๊กอ่าไอ้ติ๊กไอ้หัวแหลมๆน่ะ
อ๋อแยกแยกแยกทางบ้านผมเรียกแยกอ่า
อ่าไป อ่านั่นแหละ
ไอ้ที่
ไปไป
ครับ
นี่เหมือนหัวแหลมนะที่นี่เขาเรียกติ๊ก
ครับ
เขาเรียกอีติ๊กนะ
เหมือนจอบอะฮะแต่
อ๋อ อ๋อครับครับนึกออกนึกออก
อ่า ไปขุดในช่วงช่วงที่มีวัตถุมงคลอยู่
ครับครับ
ก็ทำให้โอ่งแตก นะ
อืม
ก็ขุดครั้งแรกเสียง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 แตกก็บอกนะเสียงแตกก็ขุดครั้งที่สองครั้งที่สองก็ก็รู้ว่าเป็นเป็นโอ่ง
ครับ อ่าฮะ เป็นอ๋อ
เป็นโอ่งดิน
เป็นโอ่งแบบไหนโอ่งดิน
นะเป็นโอ่งดินโอ่งดินโบราณสี
โบราณ สีแดง
สีแดงนะสีแดงมีความหนาประมาณ
อ่าฮะองค์โบราณครับ
สี่ห้า
สองนิ้วได้ไหม
ได้ประมาณ
ประมาณสองนิ้วความ
กว่า
ครับ
หนามัน
สองสามนิ้วอะฮะ
สามนิ้ว
สามนิ้วสองนิ้วอ่าแต่โอ่งก็ชำรุดแล้วโอ่งโอ่งชำรุดก็
อ๋อ
ครับครับ
ก็โอ่งแตกเสร็จแล้วก็ทาง ทางญาติโยมก็ไปตามกำนัน
ครับ
นะตามกำนันพอดีอาตมาติดสายอยู่กับทางเจ้าภาพ
ครับ
ก็ให้ทางกำนันวิ่งมาดูเสร็จแล้วอาตมาก็วิ่งตามมาดูเข้ามาสำรวจดูว่าก็เป็นวัตถุมงคลตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นวัตถุมงคลของ
ของอะไรพูดง่ายๆอ่าครับผม
ของใครอะไร นะก็หยิบขึ้นมาก็เห็นว่ามีพระเป็นพระรูปหล่อ
ครับ
รูปหล่อ ก็ขุดไปเรื่อยๆก็เจอ รูปหล่อ นะเสียงหลวงพ่อจะขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะ
อ๋อขึ้นมาช่วงบนนี้ใช่ไหมครับ
ขึ้นมานะขุดขุดไปเรื่อยๆก็คือพระพระเริ่มเริ่ม
แต่ยังไม่รู้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไร
อย่างใช่ใช่
ใช่ใช่
คิดว่าเป็นหลวงพ่อคล้ายใช่ไหมตอนแรกเขาว่า
ใช่ก็ยังไม่คิดว่าเป็นอาจจะที่แรกคิดว่าเป็นพระพระปูน
อ๋อ
นะพระปูน นะโยมเขาก็ช่วยกันตะกุยตะกุยเสร็จแล้วก็
ค่อย
หลวงพ่อขึ้นมา
ๆยกขึ้นมา ก็
ก็ทางวิยาคณะกรรมการใช่ใช่ก็ก็มาอุ้มดูว่าเป็นหลวงพ่อเดิม
อ่าอย่างโจ้เนี่ย เออบอกเป็นหลวงพ่อเดิม โอ้
นะพ่อเดิมเสร็จแล้วก็ได้ช่วยกัน เก็บ รูปหล่อ
เก็บใส่บาตร
นะพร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 ะที่ที่เจอนะ
ครับครับ
ใส่ใส่บาตร
พวกรูปหล่อพวกปิดเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ใช่พระปิดตาเนี่ย
ปิดตาหลายๆพิมพ์เนี่ยนะแต่
ใช่ฮะ
ปิดตาเดิมที่แรกเราไม่ทราบหรอกว่าเป็นเป็นพระอะไร
อ๋อ
เป็นพระอะไรบ้างก็เก็บเก็บไว้ก่อนเราพูดง่ายๆอ่าแล้วเดี๋ยว
บ้างในช่วงนั้นเราก็เก็บขึ้นมาก่อน เก็บขึ้นมาจนขึ้นมาแล้วเราก็มาสำรวจดูว่ามีพระปิดตา
ครับ
มีหลวงพ่อเดิม
ครับ
นะส่วนฐานสูงฐานอะไรเนี่ยเพิ่งจะมา
มาแยกกันเฉพาะพูดง่ายว่าเซียนมาแยกกันเอาง่าย
มามามารู้ที่หลังจากที่ที่ทาง ทางเซียนที่มีความรู้เนี่ยมา มามาบอกว่ามีฐานสูงมีฐานเตี้ย
ๆครับ
แล้วก็พระปิดตามีอ่า
ยันจมยันนูน
ยันจมยันโนนนะมาก็ก็เพิ่งจะมาทราบทีหลัง
อ่า ครับ ครับครับ
นะทราบทีหลัง
ครับ
ใช่ครับมีสองพิมพ์
อ่าหลวงพ่อคล้ายมีเล็กพิมพ์ใหญ่นะนี่นี่คือ
ครับ แล้วแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย
คือ
เอาออกมานับหรือเปล่าครับหรือยังไงเอามานับเลยเปล่าหรือหรือเก็บเข้ากุฏิก่อน
อ่าตอนตอนยังยังไม่ได้นับ
ใส่ถุง
เก็บเข้าเก็บเข้ากุฏิ
เข้าเข้ากุฏิก่อนครับผม
นะแล้วก็ประชุม
อ๋อ
ประชาคมชาวบ้านในวันที่สี่
ครับ ครับครับ
อืม
เนี่ยเพื่อที่จะ อ่าให้ญาติโยมชาวพนมรอกเนี่ย บูชาก่อนใน
อ๋อเรียก
อ่า
เบื้องต้น
ผมเรียกผมปรึกษา
ครับครับ
ใช่แล้วก็ตั้งราคาในราคาที่ญาติโยมเราสามารถบูชาได้
ต้องได้
อ่าพอจับต้องได้อ่า
จับต้องได้ถือว่าทุกคน
และ
เป็นเจ้าของ นะเป็นเจ้าของร่วมกันอยากให้ญาติโยมได้
ครับ แล้วผมทราบมาจาก เนี่ยอ่าคุณโจ้เขาเล่าให้ฟังเนี่ย บอกอาจจะมีเล็ดลอดไปบ้างเนี่ยมันไปได้ยังไงสาเหตุ
ก็มี
เน็ตล่อเหรอ
สาเหตุมันเล็ดลอดไปบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะพูดง่ายเลย
อาจจะ จากถ้าเดาคือก่อนที่เราจะขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ
ใช่ไหมก่อนที่พวกกรรมการเคยจะไปมันอาจจะ
มี
อ่ามีบ้างคนงานแล้วเราอ่ามันเป็นเรื่องปกติ
ช่างเชิงอะไรต่างๆอาจจะหยิบไปบ้าง
ใช่ใช่
ครับครับ
องค์สององค์สามองค์
เออ
ใช่
เป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ปนกับดินบางทีคนมาคุยดินเจอก็มี
เพราะ เพราะว่าตอนตอนที่ขุดที่แรกนะ
ครับ
ที่จะมาที่ทางกำนันบอกว่าให้ให้ทางญาติโยมที่ที่มุงมุงอยู่ตอนแรกนะให้ออกและให้อาตมาเนี่ยเป็นคน
ครับครับ
โกยพระขึ้นมา
อ่าฮะ
ในช่วงนั้นไม่มีดิน
ครับครับ
ช่วงปากบนเนี่ยจะมีดินที่ดินถล่มลงไปเนี่ย
อ่าฮะ
อาตมาก็เก็บออกช่วงเก็บออกนะพระเนี่ยเป็นสีดำไม่สามารถที่จะแยกออกเลยว่าเป็นพระหรืออะไรอาตมาก็ด้วยด้วยความที่นั่นอาตมาก็
อ่าฮะ ครับเป็นพระอะไร ก่อนนึกว่าขี้ดินพูดง่ายๆแล้วก็เอาออกไปบ้างอะไรไปบ้าง
ก็ตะโกยออกไปออกไปก็บ้างก็ก็ก็ติดออกไปเยอะบ้างอยู่
ใช่ครับ
อ๋อครับผมครับครับครับ
นะ เราก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีมันก็ต้องมีบ้าง
อ่า แล้วพอเสร็จแล้วมานับทีหลังไหม
มาเช็คระหว่างช่วงที่เราจำหน่ายเราจะเช็ค
ขายได้ยอดยังไงเท่าไหร่ครับ
ใช้วิธีการ นะ
โดยโดยที่เอาโดยที่ไม่ต้องแยกฐานสูงฐานเตี้ยละเอาหลวงพ่อเดิมเนี่ยได้สักเท่าไหร่
ทั้งหมดเลยทั้งหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะอยู่ในราวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันองค์
อืม
ประมาณนี้
หมื่นเจ็ดนะฮะโดยประมาณนะครับ
นะ
รวมทุกอย่างนะ
รวมทุกอย่าง
ครับอ๋อ
อ่า
ทุกอย่าง
รวมทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ทั้งหมดห้าอย่างเนี้ย
อ๋อทั้งหมดสามอย่างครับครับอันนี้ยังไม่ได้แยกว่าหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายปิดตายังไม่แยก
ทั้งหมดสามอย่าง
ยังไม่แยกครับรวม
ใช่
รวมทั้งหมดหมื่นเจ็ด
นับรวม ครับ
อ่า
และส่วนแยกหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายมาแยกทีหลัง
หลวงพ่อเดิมจะมีมาก
หลวงพ่อเดิมมี
จะมีมากกว่า
ได้มากหลวงพ่อเดิมนี่หลวงพ่อเดิมนี่น่าจะอยู่ประมาณ
มามาแยกทีหลังได้สักเท่าไหร่
หกเจ็ดใช่ไหมหมื่น
เจ็ดพัน
เจ็ด
เจ็ดพัน
ได้เจ็ดพันได้
หลวงพ่อเดิมเจ็ด
นะหลวงพ่อคล้ายก็อยู่ประมาณ นะสามพันสี่พัน
สามพัน อ่า
พระปิตามีน้อย
อ๋อ
พระปิตามีน้อย
ปิดตามีน้อย
นะพระปิตามีน้อย
ครับ
พระปิตาเนี่ยไม่เยอะ
ครับนี่เป็นพระปิดตาสักสี่ห้าพันโดยประมาณ
ใช่ประมาณ ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำทำบัญชีนะบัญชีคัดแยกอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์รับผ้าที่ว่าสีดำๆเนี่ยหมายถึงไงเคยน้ำท่วมไหมที่นี่
เคยน้ำท่วมเมื่อปีหกสี่น้ำท่วมน้ำเข้าไปในเข้า
บางคนบอกว่า
ท่วมหมดเลยนะ
มีองค์ดำองค์เหลืองเนี่ยหมายถึงไงครับ
องค์เหลืองนี่เบื้องต้นช่วงแรกเนี่ยเราขัดเราล้าง
ข้างบนเหรอ อ๋อแล้วจำหน่าย
ใช่ตอนแรกอะเราล้าง
ครับ
ล้างเพื่อที่จะ
ให้ดิน
จำหน่ายเพราะ
เอา
ออกหน่อย
มีดินมีอะไรเราก็อยากจะให้พระสะอาดแต่
ดินออก
เอาแปลงเรื่องน้ำ
ที่ไหนได้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
มา
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยบางคนก็องค์นึงเราก็ทำความสะอาดกันไปล้างขายกันไปแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเราไม่ได้จำกัด
อ่ะ
ครับ
การบูชาก็เริ่มจากเริ่มมีสิบองค์ยี่สิบเป็นร้อย
ผัดไม่ทันแล้ว
ใช่เป็นร้อยเป็นสองร้อยเราไม่ได้จำกัดในวันแรก
ละล้างไม่ทันแล้ว ครับครับครับ
ก็ ยกเลิกการล้าง
ครับครับ
ให้
นะก็
ให้ไปอย่างนั้นเลย
ให้ตามสภาพไม่มีไม่มีเลือกไม่มีฐานสูงฐานอะไรก็หลวงพ่อคล้ายก็หลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อเดิมก็หลวงพ่อเดิมนับไปเลยสิบองค์ยี่สิบองค์
อ่า
เปิดให้บูชาองค์ละหนึ่งพันบาทช่วงแรก
ไม่มี หนึ่งพันบาทจ่ายหนึ่งพันบาท
ราคาเท่ากันหมดปิดตาเนี่ย
เท่ากันหมด
เท่า
ต่างๆเนี่ย
จ้าเท่ากันหมด
กันหมด
ตรงนั้นยังไม่แยกยังไม่แยกยันจงยันมูลเลย
ยังไม่แยกเลยตอนนั้นยังไม่มีแยก
แล้วก็ ใช้เวลาจำหน่ายสัก กี่ชั่วโมงฮะถึงได้หมดไปจากวัดเนี่ยเอาผมถามไม่ชั่วโมงเลยผมไม่ถามเป็นวัน
ถ้ารวมจริงๆเนี่ย แปดชั่วโมงสองวันเนี่ย
เราปิด
วันแรกก็ช่วงบ่ายแล้วใช่ไหม
วันครึ่ง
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 อ่า
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง
ใช่เพราะวันแรกครึ่งวันแรกครึ่ง
สิบชั่วโมง
ครึ่งวันแรก
วันแรก
ครึ่งวันแรกแล้วก็ครึ่งวันที่สอง
เช้าก็หมดแล้ว
สิบโมงหมดครับ
วันที่สองนี่สี่โมงหมดแล้ว
อ๋อตีละสิบชั่วโมงหมดไปจากวัด
จริงๆ
ครับนั่นแหละ
ห้าสิบชั่วโมง
เยอะ
จริงๆไม่ถึงสิบชั่วโมงครับเพราะคนที่จะมาเช่าบูชาเนี่ยจะเอาไปคนละสิบยี่สิบพอพระเหลือน้อยเนี่ยผมบอกว่าคนละไม่เกินสาม
ไม่ถึง
อ่า
ถึงถึงได้เป็นยืดยืดระยะเวลาได้สิบชั่วโมงครับ
ใช่ ใช่
อ่า
คือ
ครับ
คือคือช่วงท้ายเนี่ยเราจำกัดการบูชาแล้วให้คนละสาม คนละสาม
อ่า
ก็เลยยืดเวลา
เงินเนี้ยจะไปเอาไปบูรณะวัดใช่ไหมครับ
ก็จะนำไปบูรณะอุโบสถ
นี่ไว้
อ่าเนี่ยแล้วต้องเขียนไป
ต่อเพราะว่าหลังคาอุโบสถก็ชำรุดทรุดโทรมมากแล้วมากกว่าพื้นด้วย
พูดพูดกันง่ายๆเลยนะคนที่เขามาศรัทธาที่ให้เปิดพื้นเนี่ยแม่เขาได้กุศลนะ
ใช่
ครับได้ครับ
ใช่
ใช่
ก็เหมือนใครที่บูชา
แล้วก็
คือ
พระชุดเนี้ยมาช่วยกัน
ก็คานก็ผุหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
คือคือคาน
เอ่ยชื่อได้ไหม
จบเลย
คานผูกมาเลย คือโยมชุมพล คุณโยมชุมพลคุณโยมถาวร
อ๋อ
นะซึ่งเป็นประธานอุปถัมภ์
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
นะซึ่งเป็นประธานอุปถัมภ์ที่ที่ทำให้เราเนี่ย
แล้วคานคานก็ผุหมดแล้วนะครับคานนะ
เออครับ
คานไม้ที่ผุมาเลย
เป็นไม้นี่
ครับเป็นไม้ผุแล้ว
เป็นไม้ เป็นไม้
เดินยวบยาบยวบยาบใช่ไหมหนู
ใช่ใช่
ทางสายผมก็มีแค่นี้แหละ
พระองค์ใหญ่เนี่ยมีคนสนใจบูชาไหมครับ
เนี่ยเนี่ย
มีตั้งแต่วันแรกแล้ว
เนี่ยพระพระบูชาองค์เนี้ย ชาวบ้านไม่ไม่
ได้
ประชุมแล้ว
ต้องอยู่ที่นี่
ชาวบ้านอยากให้อยู่
ประชุม
ประชุมแล้ว
กับวัด
ครับประชุมกันหมดแล้วว่า
ใช่ เอาไว้มากราบไหว้ที่วัดดีกว่าเออ
กราบไหว้
ทีนี้พระอาจารย์ต้องหาวิธีการรักษาให้ดีนะผมเป็นห่วง
ใช่ใช่
เดี๋ยว
อ่
ใช่ซึ่ง
ทำทำฐาน
า
ตอนนี้ผู้ใหญ่โต้งรับเป็นเจ้าภาพทำ
ครับ
ทำฐานทำฐานอ่าครับ
กรอบทำฐาน เพื่อที่จะเก็บรักษาไว้
ทีมงานของจังหวัดนครสวรรค์ใหม่บุ้งผมผู้ใหญ่โต้ง
นะ
จะรับทำฐาน
ทำฐานเอง
ใช่
ทำฐานให้สวยๆไว้ที่
แล้วเอาประดิษฐานไว้ตรงไหน
เดี๋ยวเราจะ
ที่วัดเนี่ยครับเดี๋ยวไว้ที่วัดครับ
รู้เข้าใจสถานที่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำทำศาลาทรงไทย
ฮะ
ประดิษฐานไว้นะ
ถามจากผู้ใหญ่โต้งนะความคิดว่า เป็นพระที่สร้างในยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมใช่ไหมครับ
ผมดูเนื้อดูอะไรนะฮะน่าจะยุคเดียวกันครับ
และ
แต่อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของวัดพนมรอก
ก็
ขนาดศักดิ์สิทธิ์มากข้อหนึ่ง
เออ
อยู่ใต้พระประธานอยู่ในโบสถ์หนึ่งอยู่ในโบสถ์
ครับ
มีการสวดเช้าสวดเย็นทำวัด
นะเออ
แล้วก็การเข้าพิธีบวชพิธีอะไรเนี่ยฮะ
ครับ
จะมันก็ต้องวนอยู่อยู่ในโบสถ์
ครับ
เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์กระปุกเสกไปในตัวครับทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยครับ
ถูกต้องเออครับ
ผมก็เลยมั่นใจ นี่ครับ
มั่นใจ
นี่แหละผมมั่นใจตรงนี้ครับ
โบโบสถ์โบสถ์วัดพนมแล้วนี่กี่ปีแล้วครับอาจารย์
เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
อ่า
ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะเจ็ดสิบเอ็ด
ปีหน้าครบร้อยปี
ใช่ครับ
ปีหน้าครบหนึ่งร้อย
ใช่ปีหน้า
ปีหน้า
ปี
ครบหนึ่งร้อยปี
ครบหนึ่งร้อยปี
หนึ่งร้อยปีจัดฉลอง อ่ะน้องใหม่น้องบุ้งอ่ะพวกนี้
อ่าน้องมาน้องมุ้ง
อ่า
เมื่อวานนี้มี มีแบบน้ำทองนะ
ครับ
เด็กเด็กเอาไปล้างกันคือเขาว่าล้างเดิมจากวัดอะเปลี่ยนมือที่สามหมื่นเจ็ดที่ผมเห็นเลยนะ สามหมื่นเจ็ดส่วนเดิมๆอย่างเงี้ยสองหมื่นกว่านี่ขายได้สบายๆเลย เดิมๆอะไรเงี้ยออกจากวัดอะไรเงี้ยอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ส่วนที่อื่นก็แล้วแต่แต่ถามว่าทุกพิมพ์มีเอกลักษณ์ในตัวหมดสวยหมด
มีพิมพ์อะไรบ้างฮะยกตัวอย่าง
อยู่ที่ ยกตัวอย่างเลยก็จะมี
ฐานสูง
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 ฐานสูงแล้วก็จะมีฐานกลางแล้วก็มีฐานเตี้ย
อ่า
เดิม
และลูก
แล้วก็ หลวงพ่อคล้ายก็จะมีสองพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
ต้องพิมพ์
อ่า
แล้วพระปิตาก็จะมีสองพิมพ์
ครับ
ยันตมยันจมกับ
รัน
จันจมกับยันนูส่วนตัวผมนะ
ยันนูน
อ่าเอาบุ้งว่าไง
ผม ผมคิดว่านะ
ครับ
เราไม่ต้องไปอะไรกันมากเราคิดว่าเราเนี่ยทำบุญ
ครับ ครับ
เราได้วัตถุมงคลไป
ครับ
เป็นหลวงพ่อเดิมอะที่ผมเห็นมานะดีหมด
ฮะ ครับ
ก็ผมใช้หลวงพ่อเดิมผมเล่นหลวงพ่อเดิมมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยมีแต่ให้มีแต่เมตตาลูกศิษย์ลูกหา
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าใช้หลวงพ่อเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระ รุ่นไหนก็ตามผมว่าศักดิ์สิทธิ์ครับในส่วนตัวผมนะ
ครับ อ่า อ่าครับครับอันนี้ครับ
เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึง
อ้าวได้เลยครับท่าน
ในในในฐานะที่ผมมาดูที่เกิดเหตุเนี่ยในในในเชิงในเชิงตำรวจเนี่ย
ครับ ครับ
การที่ใครที่จะมามาฝัง
ครับ
ฝังเพื่ออะไรและและใครได้ประโยชน์
ฮะฮะฮะ
ฝังมากี่ปี
ฮะ ครับ
การจะลักทรัพย์เนี่ยใช้การวางแผนไม่เกินสามเดือนสองเดือน
ครับฮะ
ใช่ ฆ่ากันก็เหมือนกัน
ครับ
ต้องมีเหตุโกรธเคืองและปัจจัยต่างๆ
ฮะ ฮะฮะครับ
แต่นี้เนี่ยมาดูถ้าสี่สิบปี
ครับ
คนฝังอายุสามสิบ เจ็ดสิบกว่าปีซึ่งเป็นไปไม่ได้การ
ครับ
ประสงค์ต่อผลและคาดหวังต่อผลเป็นไปไม่ได้
ครับผม
เป็นการสร้างโดยยุคที่ท่าน หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายผมมองและยืนยัน
ครับผมครับ ครับ
จึงจึงเป็นมูลเหตุให้ทำให้ผมต้องเช่าไว้โดยโดยด้วยความศรัทธาจริงๆผมไม่ใช่
ครับผมครับผมครับครับผม
เป็นเซียนพระไม่ได้เป็นอะไรแต่
ครับ
แต่ไม่
ศรัทธาแค่นั้นครับ
<laughs> พูดง่ายๆว่าศรัทธาในฐานะชาวบ้าน
นี่เหตุผลครับ
ท่านไม่ได้เล่นพระนะครับ
แล้วก็ลูกศิษย์อ่า
แล้ว และด้วยด้วยอาชีพของผมผมก็ไปดูที่เกิดเหตุมีความไม่ได้เป็นการสร้างสถานการณ์
ครับ อ่า
มีเหตุและปัจจัย
ครับครับครับ
อย่างที่หลวงพี่พูดนะครับเพราะว่ามันมีการรื้อ
ครับครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ใต้โบสถ์อย่างที่ และพุทธคุณอย่างที่ทั้งท่าน พี่โต้งพี่โต้งก็บอกว่าโอ้สวดทุกวันทุกเช้าทุกเย็นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องพุทธคุณนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เป็นคำยืนยันในในเชิงในเชิงตำรวจ
ครับ ครับไอ้ผมก็คิดว่ายังยังผมก็คิดยังพูดกับไอ้เรื่องคนจะเอามาฝังเนี่ยตัดปัญหาเพราะว่าท่านเจ้าว่าท่านเพิ่งจะมาอยู่
ครับ ครับ ครับ
แล้วมามามาเปิดยุคเจ้าว่าถ้าถ้าถ้าท่านเอามาฝังท่านโอ้โห
ใช่ใช่
อธิบายเพิ่มเติมว่า
ก่อนก่อนอายุท่านอีก
องค์เนี้ยกำนันบัญชาเช่าไปตั้งเก้าแสนจากท่านป๋า
อ่าฮะ
เช่าไปหลายปีแล้วนะนานแล้ว
หลายปีแล้ว
อ่า
แล้วลงทุนเพื่อจะเอาเงินเก้าแสนมาฝังเล่นเหรอ ใครใคร ใครจะมา
ใครจะทำ
ใครจะทำ
เออพูดง่าย
แล้วพระไปกระแสไปตรวจแล้วมีกระแสทองแล้วใครจะทำโอ้ลงทุนขนาดนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วพระอย่างเงี้ย
แล้วลงเมื่อไหร่
ครับครับ
จำนวนการสร้างมีไม่กี่องค์นะ
ซึ่งมัน ซึ่งมันไอ้ที่ที่คิดกันไปอะนะ
พระบูชา
ครับครับครับ
ไอ้มโนผมผมไม่ใช่ภาษานั้นนะมโนคิดไปเองไม่มาที่เกิดเหตุไม่มาที่พนมรอกไม่รู้อะไรนะครับ
ครับ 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 ครับครับครับได้ได้ครับ
ก็ยืนยันตรงนี้ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่าน
ครับ ครับ
ขอบคุณท่านเจ้าวาดครับ
สำหรับอ่าพระชุดนี้ค่ะในมุมมองของคนที่เล่นพระผู้ใหญ่โต้งคิดว่าทันไหมหรือว่าที่เป็นกระแสตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมดูมวลสารดูทุกอย่างที่ผมสัมผัสมาในการซื้อขายมา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ พระชุดนี้ผมว่าทันแน่นอนหลวงพ่อเดิมทันหลวงพ่อเดิมครับ ในส่วนตัวผมว่าทันและหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนเพราะ หลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อเดิมก็เป็นศิษย์ผู้พี่ผู้น้องกันเนี่ยครับนั่นแหละครับประวัติมันมีมาครับครับ
มีการสร้างเหรียญทวิภาคีชัดเจนครับสองสี่แปดสามเหรียญหนึ่งสวยๆหลายๆแสนนะครับเหรียญพ่อเดิมพ่อคล้ายผมว่าชัดเจนนะครับ
ผมว่าชัดเจนนะครับเพราะว่ามันมีจาก จากหลักฐานนะครับของโบสถ์ร่องรอยที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างไว้ครับ
แต่ส่วนตัวผมอะผมว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมอะไม่ว่ายุคไหนรุ่นไหนผมว่าดี แน่นอนครับเพราะหลวงพ่อนี่ สุดยอดแล้วครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควครับ
<laughs>